สวัสดีครับเพื่อนๆทั้งหลายวันนี้เรากลับมาอยู่ใน Plant versus. Zombie ใน อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับ เรากลับมาอยู่กันในโหมด Survival นะครับ ในด่าน Night นะครับ เราไปดูกันเลย ในด่าน Night นี้นะครับ ก็จะมี Zombie ไม่เยอะมากนะครับก็จะเป็น Zombie ตัวธรรมดาแล้วก็ Zombie หมวกกลวยครับสำหรับแฟกแรก เราก็จะใช้ เป็นตัวซันชลูมนะครับสำหรับตอนคืน กับพับชลูมฟูมชลูมสแกชลูมนะครับ แล้วก็ ตัว หินสื่อสารนะครับ แล้วก็จะเป็นวอลนัทนะครับแล้วก็ทอนัท แล้วเราก็ใช้ใช้หุ่นก๊อปปี้ด้วยนะครับ เราก็จะใช้เป็น ก๊อปปี้ทอนัทมานะครับ ส่วนตัวที่เหลือเราก็จะเป็น ตัวแตงโมแล้วกันนะครับ ครับผมจัดไปครับ ก่อนอื่นนะครับเหมือนเดิมครับเราก็จะลงซันชลูมไปก่อนนะครับ กับพับชลูม แล้วก็รอ Zombie ตัวแรกออกมานะครับระหว่างนั้นเราก็จะลงซันชลูมกับพับชลูมไปเรื่อยๆนะครับ Zombie ตัวแรกมาแล้วนะครับ เราก็จะ ลงพับชลูมไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราลงได้ตรงแถวมาก ซันชลูมเราจะลงไปสักสองแถวนะครับ ส่วนพับชลูมเราจะลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มพื้นที่นะครับ ตอนนี้ซันชลูมกับพับชลูมของเราเต็มมาแล้วนะครับหนึ่งแถว ในระหว่างนี้เราก็จะลงสแกชลูมไปด้วยนะครับ ถ้าพอมีเหลือเราก็จะลงเป็นสแกชลูมไปด้วย พับชลูมเราก็จะลง จนเต็มพื้นที่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็น Zombie ธรรมดาอยู่นะครับ ซันชลูมของเราเต็มแล้วนะครับ สองแถว เราก็จะลงเป็น Sketch Room ตอนนี้ Sketch Room เราก็เต็มแล้วครับ สองแถว เอ้ย ขอโทษครับ หนึ่งแถว เราก็จะลงเป็น Fume Shroom ไปนะครับ สำหรับแถวหน้า ถ้าพอมีเหลือเราก็จะกินสุสานไปด้วยนะครับ ส่วนพับ พับชลูมนี่ ก็จะลงให้เต็มพื้นที่ไปเลยนะครับ ฟูมชลูมของเราเหลือแค่สองตัวนะครับ ระหว่างนี้ก็จะกินสุสานไปด้วยครับ เพื่อลดจำนวน Zombie ในตอนเวฟใหญ่นะครับ ให้เหลือน้อยที่สุด มาแล้วครับ Zombie เวฟใหญ่ เราก็จะใช้วอลนัทกั้นไว้ก่อนนะครับ ระหว่างนี้เราอย่าไปกลัวนะครับ กินสุสานไปด้วยเลย อ้าว เริ่มมีงานมาแล้วนะครับ จะเป็น Zombie ทรงแอฟโรนะครับ แต่เราอย่าไปกลัว เรายังใช้ตัวเดิมอยู่ครับ ไป ตอนนี้พับชลูมเราเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเน้นเป็นกินสุสาน กับ พับชลูมนะครับ หนังสือพิมพ์ก็มาแล้ว ในแถวแรกเราก็จะใส่เป็น ทอนัทไปนะครับ แล้วก็จะกินสุสานไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ พับชลูมเราก็จะใส่เรื่อยๆจนหมดเหมือนกัน จนเต็มพื้นที่นะครับ ตอนนี้ทอนัทของเรา เหลือแค่สองตัวนะครับ เราก็จะเน้นเต็มพื้นที่ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ แต่ทอนัสอีกแค่ตัวเดียว มาแล้วครับ แอปโลของเรา ตอนนี้ทอนัสของเรา เริ่มมีบาดเจ็บกันบ้างนะครับ เราก็จะใส่เป็นแตงโมไปนะครับ เทปใหญ่มาแล้วนะครับ ทอนัสของเรากลายเป็นสุสานไปแล้วครับหนึ่งแถว ตอนนี้ก็จะกินสุสานไปนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นทอนัสไปเหมือนเดิม รอบนี้ไม่มี Zombie แอฟโรนะครับ แต่มี Zombie ถือประตูมาแทนนะครับ เราก็จะเน้นเป็น ตัวแตงโมนะครับ กับ แตงโมน้ำแข็ง จัดไปครับ ส่วนทอนัสที่บาดเจ็บนะครับ เราก็จะลงแทนใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว Zombie ทะลุเข้ามาได้แล้วครับ ทอนัสจัดไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ทอนัสของเราบาดเจ็บเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเน้นเก็บเป็นตัวแตงโมไป ทอนัสของเรากลับมาแข็งแรงเหมือนเก่าแล้วครับ ทางด้านล่างของเราจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับเพราะเรามีตัวแตงโมนะครับ ที่กลายเป็นแตงโมน้ำแข็ง คอยดักอยู่นะครับ ทำให้ Zombie เดินช้าลง ส่วนด้านบนก็จะเป็นแตงโมธรรมดานะครับ ถึงจะทำให้ Zombie ไม่เดินช้าลงแต่ก็มีความหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะครับ กับแตงโมธรรมดา แตงโมน้ำแข็งมาแล้วครับ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เน้นๆไปนะครับ ตอนนี้ ทอนัทที่บาดเจ็บนะครับเราก็จะคอยรักษาเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่เว็บใหญ่จะมา ตอนนี้ทอนัทที่บาดเจ็บของเราเหลือแค่สองตัวนะครับ แล้วก็เว็บใหญ่มาแล้ว เรามาดูกันสิว่า ในเว็บใหญ่เว็บนี้จะมีอะไรมาบ้าง ตัวกินศพของเรากินไม่ทันนะครับ ต้องลงไปอีกรอบหนึ่ง ตัวประตูมาเพียบเลยครับรอบนี้ ทอนัทของเราก็บาดเจ็บหลายตัวอยู่เหมือนกัน เหลือตัวประตูอีกตัวหนึ่งครับเรียบร้อยไปแล้วครับ ในเวฟต่อไป จะมีหัวกระแป๋งนะครับ กับตัวประตู ที่พอมี กำลังต่อสู้หน่อยนะครับ ความอึดความถึกความทน ไปครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ของเรา ผลิตไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ยังดีที่ว่ามีแตงโมน้ำแข็งนะครับ คอยช่วยไปได้นะครับ ตอนนี้แตงโมน้ำแข็งเราจัดหนักจัดเต็มไปก่อนเลยครับ เน้นเน้น หัวกระแปงก็ยังทะลุวอนัทเอ้ทอนัทของเราเข้ามาไม่ได้นะครับ ตัวประตูมาแล้วนะครับ รอบนี้เราก็จะเน้นเป็นแตงโมนะครับ กับแตงโมน้ำแข็งจัดไป ตอนนี้รู้สึกว่าทอนัทของเราจะบาดเจ็บหนัก ถึงสองตัวเลยทีเดียว ทอนัทของเรา เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็จะใช้วอลนัท แทนนะครับ แตงโมของเราก็มาอีกหนึ่งตัว ในที่สุดแตงโมของเราก็เต็มแถวจนได้นะครับ หลังจากที่เราสะสมพระอาทิตย์มานาน แล้วก็เวฟใหญ่ มาอีกหนึ่งเวฟนะครับ Zombie ผุดออกมาจากสุสานนะครับ เอฟใหญ่ของเราว่ายังไงบ้าง ตอนนี้เหลือหัวกระแปงอีกแค่ตัวเดียวนะครับ รอบนี้ทอนัทของเรามีบาดเจ็บเล็กน้อยถึงสองตัวเลยทีเดียว ในที่สุดก็มาถึงแฟกสุดท้ายนะครับ รวม Zombie ตัวเน้นหนักก็จะมีอเมริกันฟุตบอลนะครับ Zombie แอฟโรนะครับ แล้วก็ Zombie กระโดดข้ามรั้ว ซึ่งมันไม่สามารถกระโดดข้ามทอนัทของเราได้นะครับ ครับผมจัดไปครับ ตอนนี้เหลือแค่ แตงโมน้ำแข็งอีกแค่ตัวเดียวนะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ เราปลด achievement ใหม่นะครับ ถอได้ของเราเริ่มร้องไห้แล้วนะครับ บาดเจ็บหนักกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่า Zombie มาเยอะมาก ตอนนี้ทอนัทของเราบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งตัวนะครับ Zombie แอปโลมาแล้วครับ ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดี Zombie อเมริกันฟุตบอลก็มาแล้วนะครับ เราจะปกป้องฐานของเราไปได้นานแค่ไหน เรามาดูกัน ตอนนี้ทอนัทเรายังพอผลิตทันอยู่นะครับ แต่ถ้ามาเยอะกว่านี้เราคงไม่ไหว มีอเมริกันฟุตบอลมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่สามตัวเท่านั้นนะครับ เหลืออีกสองตัวก่อนเว็บใหญ่จะมา ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยเว็บใหญ่เว็บสุดท้ายนะครับ มาแล้วครับ ตัวอเมริกันฟุตบอลมาเยอะมากรอบนี้ครับ ตัวทอนัทของเราร้องไห้เป็นแถวๆเลยทีเดียว ถึงกับบาดเจ็บหนักกันเลย ตอนนี้เหลือแค่ช่องเดียวครับ กับ Zombie สองตัว เรียบร้อยครับ เราก็จะปลดล็อก Survival ด่านใหม่นะครับ จะเป็นด่านสระน้ำนะครับ ครับผม ตอนนี้เราปลดล็อกด่านสระน้ำมาแล้วนะครับ ตอนนี้ วันนี้เราจะพอแค่กันแค่นี้ก่อนนะครับ ออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสติดกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากนาย Peanut วันนี้เราจะพอกันแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากนาย Peanut ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย